เมนูนี้โดนโดนจึงคิดพ้ออยากกินนะคะ มื้อนี้ก็มาฮอดแล้วค่ะ มื้อพ้ออยากกินนะคะ ซอยจุ๊ค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ซื้อเนื้อมาเลยค่ะ
เนื้อวัวนะคะ โลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะกะบ่ซื้อหลายนะคะ
ค่ะ
มื้อนี้เอามาครึ่งโลค่ะ ร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะสั่งแม่ค้าปาดเอาส่วนที่อยากได้นะคะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ได้เป็นเนื้อน่องมานะคะ ตอนหนึ่งนะคะ พร้อมกับผ้าขี้ริ้วนะคะ สองตอนนะคะ ก็ได้มางามอยู่ค่ะแล้วก็ขอแม่ค้านะคะ
ค่ะ
แถมเลือดกับขี้เพี้ยมาให้พร้อมค่ะ คันเราบ่ขอนี่เขาเจ้าสิบ่ให้นะคะ เนาะ อันที่จริงคันเราซื้อเนื้อพวกนี้แม่ค้าน่าจะแถมพวกเลือดกับขี้เพี้ยมาเลยเนาะค่ะแต่อันนี้เราต้องขอเอานะคะ
ค่ะ
พอจะได้เนื้อมานะคะก็จัดการเลยค่ะทุกคน จัดการปาดนะคะ ปาดซี้นกันค่ะ มื้อนี้นะคะสิซอยเป็นตอนบางๆนะคะ เพราะว่าสิซอยจุนะคะ เฮ็ดบางๆไว้ก่อนค่ะ ระหว่างซอยซี้นบางๆไปนั้นทุกคนสังเกตบ่ค่ะนี่มันสิมีสีส้มๆอยู่ในเนื้อนะคะ ลูบๆเบิ่งมันก็เป็นคือเนื้อนี่ล่ะค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเลือดที่มันตกตะกอนแล้วมันค้างอยู่ในเนื้อนะคะ ขูดๆเบิ่งแล้วก็บ่มีหยังน่าเป็นห่วงนะคะ ก็น่าสิกินได้อยู่ค่ะ
บ่เป็นหยังนะคะ ทำการซอยคือเก่าคือเดิมค่ะ ซอยเป็นตอนบางๆนะคะ สิเอิ้นซอยก็บ่ถูกนะคะ สิต้องเอิ้นว่าแล่นะคะ แล่เนื้อได้ประมาณห้าหกตอนนะคะ ก็ไปหยิบผ้าขี้ริ้วมาค่ะ มาวางพาดกับเนื้อตามคลิปเลยนะคะ มื้อนี้สิห่อแบบผักพร้อมนะคะ ไปเห็นคลิปเขาเจ้าห่อแบบพันผักแล้วก็ซอยจุ๊จ้ำเข้าปากนะคะ ก็อยากเฮ็ดตามค่ะ
ก็นำเนื้อวางลงไปนะคะ ตามด้วยผ้าขี้ริ้วนะคะ แล้วก็ผักตามใจชอบค่ะ มื้อนี้สิใส่เป็นผักหอม แล้วก็อ่า ผักสะระแหน่นะคะ พันเข้าไปนะคะ เป็นก้อนกลมๆอย่างนี้เลยค่ะ
มื้อนี้สิเฮ็ดแบบ อ่า เป็นคำนะคะ ประมาณสามคำนะคะ บ่กินหลายนะคะ แบบคำมันใหญ่โพดนะคะ ก็เฮ็ดประมาณสามคำค่ะ แล้วก็เอาเนื้อที่เราแล่ไว้เมื่อกี้นะคะ มาหั่นครึ่งอีกทีให้มันตอนน้อยๆลงนะคะ เป็นผู้หญิงผู้หญิงเราต้องกินคำเล็กๆนะคะก่อนนี่ผู้หญิงสิอายนะคะ
แต่ก่อน
เวลากินก้อยกินลาบเลือดอิหยัง เพราะว่าเคยเห็นแบบว่า เคยเห็นผู้หญิงสมัยก่อนเนาะ แบบรุ่นแบบใหญ่ๆขึ้นไปนะคะ เพิ่น เรา เราถามว่ากินบ่ก้อย ก้อยเลือด ลาบเลือดบ่ บ่กินอี บ่กินดิบ บ่กินเลือดอิหยังจั่งซี้นะ แต่ซุมื้อนี้เปลี่ยนไปหลายนะคะ ซุคนเด็กน้อยก็กินก้อยกินลาบดิบนะคะ
แล้วก็แบ่งส่วนมาหั่นลวกพร้อมนะคะ ก็สิลวกแบบลวกสะดุ้งร้อนร้อนน้ำร้อนนะคะ จักห้าหกวินะคะ แล้วก็ตักขึ้นแล้วก็จัดจานตามที่เห็นเลยนะคะ อะแล้วก็มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอันนั้นต่อเลยค่ะ มื้อนี้น้ำจิ้มก็สิเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มแจ่วขมนะคะ อันดับแรกนะคะ นำขี้เพี้ยที่เขาเจ้าแถมมาหรือว่าที่เราขอมานะคะ มาต้มให้มันเดือดนะคะ เห็นหม้อเป็นคราบจั่งซี้เป็นไอ้หม้อที่ต้มลวกเนื้อเมื่อกี้นะคะ มันเป็นฟองเลือดขึ้นนะคะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ มาต้มขี้เพี้ยต่อได้เลยค่ะ เคล็ดลับนะคะ เพิ่มความหอมของการต้มขี้เพี้ยก็คือใส่ใบมะกรูดนะคะ ต้มขี้เพี้ยสุกดีแล้วนะคะ ก็เทออกมาใส่ถ้วยปรุงรสกันเลยค่ะ สิปรุงรสด้วยชูรสนะคะ เพิ่มความขมด้วยน้องพรนะคะ ที่จริงถ้าทุกคนมีดีงัวขมๆก็ใส่ลงไปได้นะคะ มื้อนี้บ่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าคิดว่ามีน้องพรอยู่แล้วก็ใส่แต่น้องพรก็พอนะคะ แต่ผู้ใดมักขมแรงก็แบบใส่ดีเพิ่มลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ผักหอมชีผักบัวนะคะ แล้วก็ผักหอมอันหัวหอมนะคะ ใส่ลงไปมันสิได้หอมๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกผงค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขั้นตอนนี้ยังบ่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าน้องพรนี่สิมีรสเค็มนำด้วยนะคะ ให้ชิมเบิ่งก่อนนะคะ
ถ้าชิมรสแล้วยังบ่เค็มหรือว่ายังบ่ได้รสที่ถูกต้องตามใจนะคะ ก็เพิ่มน้ำปลาลงไปได้เลยค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ชิมเบิ่งก่อนนะคะ อย่าฟ้าวใจร้อนโจกลงไปนะคะ เดี๋ยวมันสิเค็มโดดแล้วแก้บ่ได้ค่ะ การเฮ็ดกับข้าวก็หลักการก็คือเฮ็ดไปชิมไปนะคะ เอาที่ปากเรามักรสชาติใดเราก็เอารสชาตินั้นเลยค่ะ นี่นะคะ รสชาติแจ่วเรามื้อนี้ก็สิออกแบบขมนะคะ ขมนัวชูรสเผ็ดพริกนะคะ เค็มน้ำปลาหน่อยๆนะคะ
แจ่วขี้เพี้ยขมกะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขมอำลำถึกใจแฮงนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อซอยจุที่เราซอยแล้วนะคะ วางจัดจานให้สวยงาม ผักมื้อนี้ค่ะ ลงทุนซื้อหลายผักเลยค่ะ สิได้มากับแกล้มแบบสะใจนะคะ อันเนื้อที่เห็นแดงๆนะในกล่องแบบว่ามันแดงนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงอะคือมันมันลวกสุกแล้วนะคะ มันมีอันครึ่งหนึ่งที่ว่าลวกพร้อมนะคะ แต่ตัวนี้นะคะที่กินโชว์นี่ อันนี้ซอยจุแบบดิบๆเลยนะคะ นี่ยั่วๆกันเลยจ้า อ้ำไหมทุกคน อ้ำ <laughs> นี่นะคะ พอกินไปได้สักพัก บ่อิ่มค่ะ ไปปาดต่อนะคะ แล้วก็เอาสิเอามาลวกนะคะ ลวกเบิดเลยนะคะ เพราะจั่งใดก็รู้สึกว่ากิน กินดิบแล้วท้องเสียนะคะ แต่ว่าอยากกินนะคะ กะลวกเอาแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่มือเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้อง ซอยจุแซ่บๆกันเลยจ้า นี่นะคะ ผักก็เยอะหลากหลายเลยค่ะ กินกับโหระพา แตงกวา ผักกาด ผักชี เอ่อ หลายผักนะคะ แซ่บขนาดค่ะพี่น้องค่ะ มื้อโดนๆจึงอยากกินไอ้ซอยจุนะคะ มาเด้อจ้าพี่น้องซอยจุนะคะ ซอยจุวันตรุษจีน <laughs> มื้อนี้วันตรุษจีนนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ แม่นวันตรุษจีนบ่ เห็นเด็กน้อยไปโรงเรียนมื้อนี้ใส่เสื้อแดงนะคะ น่าจะวันตรุษจีนแล้วค่ะ เฮงๆรวยๆกันค่ะ มาค่ะซอยจุนะคะแซ่บๆกันเลยจ้ะบ่มีเสื้อจีนนี่รับอั่งเปาได้บ่เนาะพี่น้องคะ